สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น ไฟ PAR สามแปดนะครับสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับวันนี้เนี่ยเอามารีวิวเพื่อนๆชาวเรือนะครับชาวเรือไดหมึกโดยตรงเลยนะเพราะว่าลูกค้า ไดหมึกเนี่ยถามหากันมาเยอะนะครับอยากจะได้หลอดสีแดงสีเขียวเนี่ยนะครับเอามาเอาไว้จับปลาหมึกใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับกินไฟน้อยมากกินไฟแค่สิบห้าวัตต์พอมันกินไฟน้อยเนี่ยเราก็จะเสียค่าน้ำมันน้อยใช่ไหมครับเพราะว่าเราใช้น้ำมันในการปั่นไฟในเรือนะครับกินไฟแค่สิบห้าวัตต์แล้วก็กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักกำลังดีเลยน้ำหนักไม่หนักเลยนะครับตัวนี้เนี่ยแล้วที่ผมชอบมากๆเลยคือรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันดีกว่ารุ่นที่เป็นแบบ หลอดแก้วคือหลอดแก้วเนี่ยแสงมันจะกระจายใช่ไหมแสงเนี่ยมันก็จะไปตกอยู่ที่บริเวณตัวตัวเรือบ้างจุดอื่นๆบ้างตัวนี้เนี่ยเขาเน้นเลยนะครับว่าแสงเขาจะพุ่งลงไปในน้ำอย่างเดียวเลยเราก็ส่องลงไปในน้ำนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในน้ำนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการจับปลาหมึกเนี่ยดีขึ้นนะครับเอาแสงสีแดงพุ่งลงไปก่อนหลังจากนั้นพอหมึกมาก็เปิดเป็นแสงสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับเหมาะมากนะครับเป็นขั้วเกลียวตัวนี้เป็นขั้วเกลียวกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บอกไปนะครับอายุการใช้งานทนมากตัวนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ Shining นะครับผลิตโดยบริษัท TOSHIBA แห่งประเทศไทยอ่ะแค่ขึ้นชื่อว่า TOSHIBA นี่มั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าของเขาเนี่ยเป็นสินค้าดีที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับขั้วเกลียวนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยนะครับไม่รวมขั้วนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้แทนขั้วอันเก่าได้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีขั้วอยู่แล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อขั้วเข้ามาได้นะครับเรามีทุกขั้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าชาวเรือจะซื้อเป็นขั้วยางกันน้ำไปหรือว่าก็จะเป็นขั้วอลูมิเนียมกันน้ำมีหมดขั้วยางกันน้ำขั้วอลูมิเนียมกันน้ำขั้วกระเบื้องตัวนี้ที่เอามาวางไว้ตรงนี้ก็คือขั้วแบบหนีบนะครับเพราะว่ามันจะได้วางง่ายๆดี <laughs> เป็นขั้วแบบหนีบนะครับอันนี้อันละแค่ห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดต้องการสั่งคือนอกจากเอาไปไดหมึกแล้วเนี่ย ก็สามารถเอาไปทำเป็นไฟประดับได้ส่องต้นไม้ส่องสถานที่ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ยังได้นะครับแต่ว่าจุดประสงค์ที่เขาผลิตหลอดนี้มาเลยจริงๆก็คือเอาไว้ไดหมึกเอาไว้จับปลาหมึกนะครับผมได้ข่าวมาจาก เพื่อนๆชาวเรือนะว่าไฟสีแดงเนี่ยจริงๆมันเอาไว้ล่อแพลงก์ตอนก่อนแพลงก์ตอนเนี่ยมันเป็น อาอาหารของปลาหมึกล่อมาก่อนแล้วพอปลาหมึกมาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็จับโอ้โหสุดยอดมากนะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลที่ได้มานี่ถูกต้องอะไรแค่ไหนนะเพื่อนๆชาวเรือนะครับที่ไดหมึกอยู่ถ้าเกิดมีความรู้ด้านนี้บอกกันเข้ามาด้วยนะครับว่าสีแดงไว้ทำอะไรเพราะเออแต่ก่อนผมก็ขายแต่สีเขียวนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยสีแดงมาแรงมากลูกค้าจะซื้อทั้งสีแดงและสีเขียวไปใช้เขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับมากขึ้นในการไดหมึกนะครับเหมาะมากนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าแสงมันเนี่ยไปโฟกัสอยู่ในน้ำนะครับคือมันพุ่งลงไปในน้ำเลยมันไม่ต้องออกมาข้างๆเพราะว่าถ้าเกิดข้างๆเนี่ยมันไม่ลงไปในน้ำไง เจ๋งนะครับตัวนี้กินไฟแค่สิบห้าวัตต์กินไฟน้อยกินไฟแค่สิบห้าวัตต์แต่สว่างสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์เลยนะแล้วราคาก็ไม่แพงนะครับเป็นไฟขั้วเกลียวธรรมดาเนี่ยครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ปิดไฟก่อนให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ นะครับหน้าตาดีนะครับ ไม่แตกนะไม่ต้องกลัวแตกเลยตกไม่แตกกระแทกไม่พังนะครับแข็งแรงมากอายุการใช้งาน สองหมื่ หมื่นห้าพัน ชั่วโมงนะครับนี่ครับของแบรนด์ Shining by Thai Toshiba Lighting นะครับ อ่ะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับตัวนี้ลองไปใช้ดูราคาไม่แพงและมั่นใจเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเพื่อนๆชาวเรือนะครับจับปลาหมึกกันได้มากขึ้นทวีคูณเลยนะครับขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่รับชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ